หูแล้วก็เสยไว้เผื่อคนยังไม่รู้ โอ้ย บานประตูหลุด เอาหาวิธีซ่อมง่ายๆพี่น้อง บานประตูนี่หลุดนี่ วัสดุของรถ บ่สามารถใส่กาวร้อนติดได้เนาะครับเนาะเฮาก็มีวิธีมาเบิ่งกันเลยครับ ลักษณะอุปกรณ์อาจจะเป็นพลาสติกอ่ามันจะไปติดกับโลหะฝาประตูรถบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มีวิธี เฮาก็หานี่ครับ นี่ น้ำมัน เบนซินนะครับนิดหน่อยก็ใส่ โฟมลงไป นะครับใส่โฟมลงไป โฟมลงไปนะครับ ปึ๊บ ใส่ นี่โฟมกับ น้ำมันทำปฏิกิริยากันแล้วก็ โคเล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 ครับ โคเลโคเลโคเล โคเลไปเรื่อยนะครับให้มันเป็นเอาง่ายๆมันเป็นกาวนะครับพี่น้อง ง่ายๆไป เริ่มเหนียวแล้วพี่น้อง เอาแบบเหนียวเหนียวเลยเด้แบบเหนียวคือตังมี่เลยครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้เหนียวเหนียวแบบนี้แล้ว ถ้าลงบนชิ้นงานเลย ราดเลยครับก็ได้ นี่ครับ แบบนี้ ปึ๊บ เยอะๆเหนียวเหนียว แก้ว ได้แบบนี้ ไปน้ำไปติดครับบาด โอ้ นำมาติดแบบนี้ ปึ๊บ โอ้ ยังไงเช็ดออกนะครับ มันเยิ้มเช็ดออก เท่านี้ชิ้นงานท่านก็จะแก้วครับแบบนี้ แก้ว